สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง Note Family ครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับปั๊มออกซิเจนนะครับสำหรับการเลี้ยงปลานะครับเป็นปั๊มออกซิเจนที่สามารถชาร์จไฟได้นะครับแล้วก็ใช้งานได้อย่างยาวนานเลยทีเดียวนะครับเหมาะสำหรับเป็นปั๊มลมปั๊มออกซิเจนสำรองนะครับเพื่อเอาไว้ใช้ในเวลาไฟดับนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับกิจกรรมกลางแจ้งนะครับเช่นการตกปลากลางแจ้งนะครับประมาณนี้นะครับโอเคนะครับจะมีความน่าสนใจอย่างไรนะครับแล้วก็มีความพิเศษอย่างไรนะครับไปรับชมกันครับโอเคนะครับเรามาดูปั๊มออกซิเจนกันนะครับปั๊มออกซิเจนตัวนี้นะครับผม ได้มาในราคา สองร้อยยี่สิบเก้า บาทรวมค่าส่งแล้วนะครับจาก Lazada นะครับสามารถชาร์จไฟได้ นะครับในกล่องนะครับเขาก็จะให้ปั๊มออกซิเจน ตัวนี้มานะครับแล้วก็มีสายยางมาให้ด้วยนะครับแล้วก็มีหัวทรายมาให้แบบนี้เลย นี่นะครับ อ่ะ แล้วก็มีสายไมโคร ยู เอส บี มาให้ด้วยแบบนี้นะครับ อ่ะตรงนี้นะครับเป็นพอร์ตที่เอาไว้ชาร์จนะครับเป็นไมโคร ยู เอส บี นะครับสายเขาก็เอามาให้ด้วยนะครับ ส่วนอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับเราหาเองนะครับเขาไม่ได้แถมมาให้ด้วย นะครับโอเคนะครับเรามาดูโหมดการใช้งานกันนะครับ โหมดการใช้งานนะครับมันก็จะมีทั้งหมดอยู่สองโหมดนะครับโหมดแรกก็คือ โหมดแบบปกตินะครับก็คือกดปุ่มเปิดปิดแล้วนะครับมันก็จะทำงานอยู่ตลอดเวลา นะครับส่วนโหมดที่สองนะครับมันเป็น ผมตั้งชื่อให้แล้วกันนะครับผมเรียกว่าโหมดประหยัดพลังงาน นะครับมันก็จะทำงานสิบวินาทีนะครับแล้วก็หยุดสิบวินาทีสลับกันไป นะครับ ส่วนโหมดแรกนะครับมันก็จะใช้งานได้สูงสุดถึงสามสิบห้าชั่วโมงด้วยกันนะครับส่วนโหมดที่สองนะครับก็จะใช้งานได้สูงสุดถึงเจ็ดสิบสองชั่วโมงด้วยกัน นะครับอ่ะเดี๋ยวต่อมานะครับผมให้ดูไฟสถานะก่อนนะครับ ไฟตรงนี้นะครับสีแดงหมายถึงกำลังชาร์จ นะครับส่วนสีฟ้ากระพริบอยู่ตรงนี้นะครับหมายถึงสถานะแบตนะครับว่าแบตตอนนี้นะครับ ชาร์จไปได้เท่าไหร่แล้วนะครับถ้าเต็มนะครับมันก็จะ ขึ้นไฟสีฟ้าเต็มเลยเต็มเต็มทุกดวง นะครับมีทั้งหมดอยู่สี่ดวงด้วยกัน นะครับ เดี๋ยวมาดู วิธีการใช้งานเลยดีกว่า นะครับตอนนี้ผมก็กำลังชาร์จแบตอยู่ นะครับวิธีการใช้งานนะครับโหมดแรกนะครับโหมด ที่มันจะทำงานตลอดเวลานะก็คือกดปุ่มเปิดปิดครั้งหนึ่งปุ๊บ อ่ะมันก็จะเปิดไปที่โหมดแรกโดยอัตโนมัติ อ่ะ มันก็จะสามารถทำงานได้ยาวสูงสุดถึงสามสิบห้าชั่วโมงด้วยกัน นะครับมันก็จะทำงานไปเรื่อยๆนะครับไม่หยุดพักเลย นะครับส่วนถ้าจะเปลี่ยนไปโหมดที่สองนะครับก็คือโหมดประหยัดพลังงานนะครับก็คือมันก็จะทำงานสิบวินะครับแล้วก็หยุดสิบวินาทีนะครับก็กดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง อ่า ตอนนี้มันก็จะทำงานอยู่อ่าเดี๋ยวผมให้ดู ปลาที่อยู่ใน ในถังเนี่ยนะครับคือผมพักไว้ก่อน นะครับพักไว้ชั่วคราวนะครับเอาตู้ไปทำความสะอาด นี่ครับตอนนี้มันก็หยุดแล้วนะครับเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับมันก็จะทำงานอีกรอบนี้ครับ มันก็จะทำงานสิบวินะครับแล้วก็หยุดสิบวินาที นะครับโหมดนี้นะครับสามารถใช้งานได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบสองชั่วโมงด้วยกันนะครับ โหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าปิดก็ ก็กดปิด นะครับก็จะมี ลักษณะการใช้งานนะครับก็จะมีเท่านี้นะครับอย่างที่ผมพูดไปนะครับปั๊มออกซิเจนตัวนี้นะครับเป็นปั๊มที่ เป็นปั๊มสำรองนะครับเอาไว้สำรองในกรณีที่ไฟดับหรือว่าเหตุการณ์ฉุกเฉินต่างๆนะครับในกรณีนี้นะครับผมก็จะยกตัวอย่าง ไฟฟ้าดับแล้วกันนะครับก็คือฟังก์ชันพิเศษของมันนะครับก็คือถ้าไฟฟ้าดับ นะครับปั๊มออกซิเจนนะครับก็จะทำงานโดยอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวผมทำตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับตอนนี้นะครับผมปิดปั๊มออกซิเจนตัวนี้อยู่นะครับแล้วผมก็เสียบปลั๊ก ไว้แบบนี้ นะครับตอนนี้ผมไม่ได้เปิดนะครับผมปิดไว้ก่อน นะครับ สมมุติว่าไฟดับนะครับผมก็มาปิดปลั๊กตัวนี้ปุ๊บ อ่า อันนี้มันทำงานโดยอัตโนมัติเลย นะครับ นี่นะครับ ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับมีฟังก์ชันนี้เนี่ยนะครับถือว่าดีเลยนะครับเหมาะสำหรับเป็นปั๊มออกซิเจนสำรองนะครับ ในกรณีฉุกเฉินเหตุการณ์แบบนี้นะครับ แต่ก็ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขว่าเราจะต้องเสียบปลั๊กไว้ตลอดเวลานะครับเพื่อให้เครื่องมันตรวจสอบนะครับหรือว่า ดีเทคนะครับไปที่ ไฟฟ้า นะครับหมดการใช้งานทั้งหมดนะครับก็ มีประมาณนี้ครับโอเคนะครับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับหากท่านผู้ชมนะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคครับแล้วเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ